สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป .5 เนาะ โดยวันนี้ที่คุณครูจะมาสอนจะเป็นในหน่วยที่ 6หน่วยที่ 6 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาว โดยเรื่องดาวนี้จะแบ่งออกเป็น 2 เรื่องใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ โดยเรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์แล้วก็ในเรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวนั่นเอง สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรกกันก่อน คือความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์เนาะนักเรียนหลายคนในช่วงปีใหม่อาจจะได้กลับต่างจังหวัด หรือบางคนอาจจะอยู่ในกรุงเทพก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่ได้ไปเขาดาวที่ต่างจังหวัด ถ้านักเรียนได้ลองสังเกตดาวบนท้องฟ้าเนี่ยนักเรียนอาจจะเห็น กลุ่มดาวที่มีมากมาย ถ้าเทียบกับในกรุงเทพก็จะมองเห็นริบหรี่แต่ถามว่าในกรุงเทพเมื่อเรามองแล้วทำไมถึงเห็นดาวน้อยนิดจังเลย ซึ่งนั่นอาจมาจากการที่ในกรุงเทพของเรานี้มีทั้งตึกมีทั้งแสง จึงทำให้บดบังการมองเห็นของดาว แต่ถามว่าดาวนั้นหายไปไหนไหมไม่เลย ดาวก็ยังอยู่ที่เดิม เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นนั่นเอง หากนักเรียนสังเกตโดยละเอียดและต่อเนื่องจะพบว่าดาวบนท้องฟ้าเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน อย่างเช่นการกระพริบของแสง ความสว่าง สี หรือแม้แต่ตำแหน่งบนท้องฟ้านั่นเอง นี้จะเป็นดาวบนท้องฟ้าภาพจำลองดาวบนท้องฟ้าเนาะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ว่าความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์มันเป็นอย่างไร เราต้องมารู้ก่อนว่าดาวนั้นมีความหมายอย่างไร ซึ่งคำว่าดาวในภาษาไทยตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 เขาให้ความหมายของดาวไว้ว่า ดาวก็คือสิ่งที่เห็นเป็นดวงเล็กๆ มีแสงในท้องฟ้าเวลามืด อย่างเช่น ดาวประจำเมือง ดาวเหนือ แต่ในภาษาอังกฤษนั้นเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าดาวจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ ก่อนอื่นเรามารู้ก่อนว่าดาวเคราะห์มีลักษณะอย่างไร ซึ่งดาวเคราะห์ภาษาอังกฤษคือ planet ดาวเคราะห์มีลักษณะก็คือจะไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ถ้าเรามองเห็นได้อย่างไรนะคะ เรามองเห็นได้เพราะว่า ดวงอาทิตย์นั้นส่องสว่างมา แล้วแสงจากดวงอาทิตย์นั้นตกกระทบ แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเรา ดาวยังมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินด้วย แปลว่า wander ซึ่งคำนี้ แปลว่าอะไรโอ้ แปลว่าอะไรนะ ผู้สัญจรหรือนักเดินทางนั่นเอง ตำแหน่งบนท้องฟ้าของดาวเคราะห์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน ดาวเคราะห์ หลายคนอาจจะรู้จักแล้ว อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น โลก ดาวศุกร์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวอังคารนั่นเอง ต่อมาดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์บางคนก็เคยได้ยินมาแล้วว่า ดาวฤกษ์นั้นมีลักษณะอย่างไร ดาวฤกษ์ภาษาอังกฤษเรียกอย่างว่า star ดาวฤกษ์จะมีลักษณะก็คือจะเป็นกลุ่มดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง มองเห็นเหมือนกระพริบแสง โดยดาวฤกษ์นี้จะมีตำแหน่งประจำทำให้เรามองเห็นว่ากลุ่มดาวนี้มีรูปร่างที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเรามองจากโลกแล้วดาวฤกษ์ดูเหมือนว่ามันไม่เคลื่อนที่เพราะอะไร เพราะว่าดาวฤกษ์นั้นอยู่ไกลจากโลกมาก โดยจะอยู่นอกระบบสุริยะของเราอีกต่างหาก ดาวฤกษ์ทุกคนรู้ดีคืออะไร ดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเองคือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนใช้กล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังขยายสูงสูงสูงเลยนะ ในการสังเกตดาวเคราะห์จะพบว่ามีลักษณะเป็นดาวที่มีขนาดชัดเจนสามารถวัดความกว้างได้ มีสีหลากหลาย อย่างเช่น ดาวพุธและดาวพฤหัสบดี จะมีลักษณะเป็นสีขาว ส่วนดาวอังคาร จะมีลักษณะเป็นสีแดง และดาวศุกร์ดาวเสาร์จะมีลักษณะขาวอมเหลือง ซึ่งแตกต่างจากการสังเกตดาวฤกษ์ขออภัย ไม่ว่านักเรียนจะใช้กล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังขยายสูงเท่าไร นักเรียนก็จะมองเห็นเป็นเพียงแค่จุดแสงเท่านั้น เหมือนจุดแสงเล็กๆอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง อันนี้จะเป็นภาพจำลองดาวที่เรามองเห็นเป็นท้องฟ้า ดาวที่เรามองเห็นในท้องฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดาวฤกษ์ทั้งสิ้นนะคะนี่อันนี้คือเขาใช้กล้องโทรทัศน์ในการส่องดูและจะมีเห็นเป็นจุดขาวๆแบบนี้เป็นจุดๆแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูภาพตัวอย่างของกล้องโทรทัศน์ และการใช้กล้อง โทรทัศน์ในการส่องดูดาวนี้จะเป็นลักษณะของกล้องโทรทัศน์นะส่วนวิธีการส่องจะส่องแบบนี้เลยจะใช้วิธีการส่องแบบนี้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนคนใดสนใจนะคะที่อยากดูดาวว่าเอ๊ะดาวที่เราเห็นเนี่ยถ้าเราอยากส่องซูมใกล้ๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะนักเรียนสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปดูดาวที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 ที่จังหวัดฉะเชิงเทราได้เลยถ้าในสถานการณ์ปกติเขาก็จะเปิดให้นักเรียนเป็นรอบๆให้นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้นักเรียนสามารถไปดูได้เลยถ้าเกิดนักเรียนสนใจเนาะ ทีนี้มาดู วิธีการสังเกตความแตกต่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์อันนี้คุณครูสรุปให้เนาะจะมีด้วยกัน4ข้อด้วยกันเลยข้อแรกสังเกตจากการส่องแสงของดวงดาวถ้าเกิดดาวดวงนั้นมีการกระพริบแสงจัดว่าเป็นดาวฤกษ์แต่ถ้าเกิดดาวดวงนั้นมีแสงสว่างนวลนิ่ง ไม่อยู่ณตำแหน่งเดิมเมื่อเทียบกับดาวส่วนใหญ่ก็จะจัดเป็นดาวเคราะห์โอเคนี่ข้อแรกคือการดูแสงสว่างก่อนการส่องแสงเนาะอันที่2จะสังเกตจากการเคลื่อนที่ถ้าดาวแต่ละดวงไม่มีการเคลื่อนที่และเกาะกลุ่มกันอยู่ในตำแหน่งเดิมจะจัดเป็นดาวฤกษ์แต่ถ้าดาวแต่ละดวงมีการเคลื่อนที่ไม่อยู่ณตำแหน่งเดิมเมื่อเทียบกับดาวส่วนใหญ่ก็จะจัดเป็นดาวเคราะห์นั่นเอง ส่วนข้อ3ดาวฤกษ์ส่วนมากจะอยู่เป็นกลุ่มหรือว่าเป็นหมู่ ส่วนข้อ4ข้อ4วิธีการสังเกตข้อ4คือถ้าดูดาวฤกษ์ด้วยกล้องโทรทัศน์เมื่อกี้ที่ครูแจ้งที่ครูบอกไปเนาะถ้าเกิดดูดาวฤกษ์ด้วยกล้องโทรทัศน์ไม่ว่ากำลังจะสูงกำลังขยายจะสูงขนาดไหนก็จะเห็นเป็น ดวงกลมๆเป็นจุดๆนั่นเองเป็นจุดแสง ทีนี้ในคาบต่อไปเราจะเรียนในหน่วยที่2จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งและการขึ้นและตกของดวงดาวคุณครูอยากให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนลองดูก่อนว่าทิศเหนืออยู่ทางไหนทิศใต้อยู่ทางไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงดาวแต่ละดวงมีการขึ้นตกแบบไหนเนาะส่วนการบ้านมีงานทบทวนเป็นการทบทวนไปในตัวระหว่างที่เรียนเนาะเดี๋ยวคุณครูจะส่งไว้ให้ในลิงก์ใต้ช่องทาง YouTube นี่แหละแล้วนักเรียนสามารถเข้าไปกดคลิกแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ส่งกลับมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราก็มาเรียนกันในเรื่องที่2ก็บ๊ายบาย